สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเราก็ ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าผมเป็นเครื่อง เป็นรถพรวนดินครับ รถพรวนดินช้างน้อย ห้าG ครับผมตอนนี้ช่างเราก็กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องครับ กับน้ำมันเกียร์เพื่อทำการทดลองเครื่องให้กับลูกค้าครับผม นี่ครับ รถพรวนดินช้างน้อย ห้าG นะครับ มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับ
ไก่นี้ครับไก่นี้ไก่นี้กินแล้ว ไก่เขา
ครับ ตอนนี้ช่างเราก็ได้ทำการติดเครื่องให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม เราจะลองดูวิธีการใช้งานเลยครับผม นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเก้าแรงนะครับ ใช้กับเครื่องเก้าแรงของฮิโนต้าครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือ สอบถามสินค้าก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook Fanpage หรือ ของเพื่อนช่างจังหวัดเลยครับผมหรือว่าทัก add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ห้าห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ